ฟังเสียงแตว
ที่นี่สถานีบางมูลนากที่นี่สถานีบางมูลนากผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถสักครู่นะครับ ขบวนรถที่จอดชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่ สี่ศูนย์แปด รับส่งผู้โดยสารสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีนครสวรรค์ อยู่ตัวชั้นในการโดยสารแล้วขึ้นจากสถานีหน้าขบวนรถเรียบร้อยเลยครับ
ไปครับด้านใต้
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบางมูลนากไปแล้วจะส่งผู้โดยสารที่สถานี คลองกลางสุดแสนคลองบางกดสถานีไปครับ